เสียดายที่ไม่ได้ดูจำได้ไหมละครช่องเจ็ดถ่ายเสร็จแต่ถูกดองลืม หากจะพูดถึงคำว่าละครดองถ่ายทำเสร็จไม่ได้ออกอากาศแล้วต้องยอมรับว่าหลายๆคนมักจะคิดถึงฝักของช่องสามวิกพระรามสี่ที่มีอยู่ในโหลหลายเรื่องแต่สำหรับช่องคู่แข่งอย่างช่องเจ็ดสีเองก็ใช่ว่าไม่มีละครที่ถูกดองอยู่เลย ยกตัวอย่างก็เรื่องสองเรื่องที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วตั้งแต่ยุคอนาล็อกทั้งเข้าสู่ดิจิตอลเต็มตัวแต่ก็ไม่มีวี่แววจะได้ออกอากาศ เรื่องแรกก็คือตาดูดาวเท้าติดดิน ละครที่สร้างมาจากเรื่องราวชีวิตจริงของอดีตนายกท่านหนึ่งที่นำแสดงโดยพอพัฒพล ศิลปาจารย์และจุ๋ย วรัทยา นิคูหาซึ่งเพราะเหตุเรื่องการเมืองทางช่องเจ็ดจึงต้องหยิบใส่โหลยาดอง ไม่สามารถนำเอาออกมาออกอากาศได้กระทั่งถึงทุกวันนี้ อีกเรื่องก็คือฟ้าให้เรามารักกันนำแสดงโดยวินธาวิน เยาวพลกุล และชามไอยวริญท์ โอสถาน ที่ทางบริษัทเปาจินจงเล่าเรื่องราวของหนุ่มพื้นเมืองจากดินแดนแห่งหุบเขาสูงเสียดฟ้าและสาวไทย ที่โดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกไม่ได้ฉายสักที กระทั่งโบเป่าจินจง ผู้ผลิตย้ายข้ามฟากไปทำละครช่องสาม และหนุ่มวินเฟดตัวออกจากวงการบันเทิงไปแล้ว ฟ้าให้เรามารักกันก็ยังไม่มีวี่แววจะได้ลงจอฉาย